เจอเลยครับเป็นกำนันครับโอ้โหบอกออกชุดมาใหม่เลย นะ500 กว่ากางเกงกับเสื้อเอาเต็มที่เลยนะครับโอ้โหกำนันสารวัตรชิงตำแหน่งเลยนะครับ แต่ใครชนะเป็นกำนันใครแพ้ก็มาเป็นสารวัตรว้า
อ่ะคู่นี้นะครับเราบอกว่าใช้ตำแหน่งนะครับเป็นเดิมพันในวันนี้เลยนะครับ กำนันยอมไหมครับ ถ้ายอมใช่ไหมครับถ้าแพ้เป็นสารวัตรนะ แต่จอยก็ชนะเขาเป็นกำนันนะ เป็นไงครับดูชุดวันนี้โอ้โหปล่อยมาใหม่ๆระวังหักนะครับดูหุ่นแล้วกลัวหักรูดให้ดีรูดให้ดีมันมีตะปูอยู่ อ้าวทั้งคู่ใส่นวมสวมกระจับแล้วรู้สึกมันอ่อนจังเลยนะ แต่รับประกันครับไม่หักครับเอ้า ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับกำนันเอาสารวัตรเอาจริงนะสารวัตรเอาจริง มีหลอกไอ้มีหลอกมีล่อหลอกล่อสารวัตรทำไงสารวัตรกำนัน จะเขียนแล้วเอาละเขียนแล้ว กำนันชนะจอนล่วงไปก่อนจอนล่วงไปก่อนนะครับ เอาละครับกำนันได้ไปหนึ่งยกแล้วครับตำแหน่งยังอยู่นะครับตำแหน่งยังอยู่
ผ่านได้เยอะครับโอ้โห กำนันได้ใช้ชั้นเชิญนะครับเขี่ยตั้งแต่ตัวถมทับไปกดลงตกที่หลังนะครับจอที่หลังแตะน้ำก่อนโอ้โหวันนี้มันนะครับมันนะครับยกที่สองนะครับยกที่สองตำแหน่งกำนันเป็นเดิมพันนะครับโอ้โหใครแพ้เป็นสารวัตร ใครชนะขึ้นไปเป็นกำนันนะครับ สัญญาณโจกรรมการไฟฟ้านะครับเคาะแล้วสัญญาณเคาะนะครับนะครับจอโจ้ให้จอทำแต่ยับเนี่ยจะยับนะครับพอมีการเรียกท้าทายเข้ามาอ้ายไอ้ทิมพุงแหมกะทิมพุง คนละยก คนละยกสามโอ้ย โอ้มีการหลอกล่อ เสียจังหวะแหม แล้วแต่เทคนิคท่านเชิญครับ ปวดทั้งเยี่ยวอย่าไปฉี่ในน้ำนะครับ สวัสดิ์แก้วอย่าไปฉี่ในน้ำนะครับ ยกสามครับยกสามโอ้โหยกนี้เดิมพันก็ได้ตำแหน่งกำนันนะครับ ยกสามนะครับตอนนี้กำนันกลับไปอยู่แดงไปย้อนเย้ยเรียกจอนเข้ามาผลักเข้ามาเผื่อก็ใกล้ๆที่จะไปครับตอนนี้กำนันเย็บซ้ายจอนใต้ขวากำนันจอนกำนันจะเขี่ยจะมาเขี่ยไม่เขี่ยใต้โค้งยันยกให้ไอ้ตาแสกจับโอ้โห ใช้มุกนี่จอนเสร็จโอ้ยพุ่งไปก่อนกดเดือเทคนิคโอ้โหตำแหน่งกำนันยังอยู่ นะครับ โอเค ต่อไปครับโฟกกับกัดเตรียมเลยโฟกกับกัดโอ้ย น้องโฟกกับน้องกัดจะยกรวมไหวหรือวะเนี่ย เปากับตังปอนกับน้ำโมโอ้โห พ่อไปดูด้วยไม่เป็นไรน้ำโมนี่เด็กปั้นหมัดหนักนะครับ โอ้โหกัดกับโฟกลุงโกใส่นมให้หน่อย
เดี๋ยวครับ
โอ้โห จับนะครับ ครับโอ้โหกัด
เดี๋ยวยกไว้เนี่ย
นี่ไม่ได้เป็นแชมป์เก้าอี้ดนตรีนะครับน้องกัด
เดี๋ยวมีใช้ฮะ
อ๋อนี่โฟก อยู่ชั้นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันน้ำหนักไม่เกี่ยงอายุเท่ากันป.3 นะครับป.3 น้องโฟกกับน้องกัดนะโอ้โห โฟกสู้สู้ โฟกสู้สู้โอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเข้าไปเข้าไปโอ้โห เอาโฟกกับกัดแม่ เบาๆโฟกไปเบาๆจับไปแก้วยกไปยกไป เอาละพอ เอากัดเข้ามากัดเข้ามา